คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเยือนร้านเกมที่เกาหลีกันค่ะ 안녕 It's okay. Pigkaploy ครั้งหนึ่งฉันจะมาเล่นเกม DOTA ที่เกาหลี นอกจากจะเดินป่าแล้ว ตรงกันข้ามเลยก็คือเล่นเกม ใครจะไปคิดว่าเราจะมานั่งกินมาม่าในร้านเกมประเทศเกาหลีวะ คนเขาจริงจังเหมือนเล่นฟุตบอลเลยอ่ะ มันโคตรเท่อะไอ้ช้าช้าถ้าฉันเกิดที่ประเทศเกาหลีฉันคงเป็นเกมเมอร์ไปแล้ว โอเค ต้องบอกว่าจริงๆ แล้วว่าหลายคนนึกถึงเกาหลีน่าจะนึกถึงแบบไอดอลเคป๊อปซีรีส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าใครที่เล่นเกมอ่ะทุกคนจะรู้เลยว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะจริงจังกับการเล่นเกมมากๆเลยนะคะจัดแข่งกันแบบระดับใหญ่โตเลยนะคะแล้วก็มีการให้การยอมรับเป็นวงกว้างเลยนะคะแล้วเวลาเราดูซีรีส์เกาหลีอ่ะเราก็ชอบเห็นแบบตัวละครไปร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ไปหมกตัวซุ่มอยู่ในร้านเน็ตอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า เราอยากรู้มากเลยว่าร้านเน็ตร้านเกมที่เกาหลีอ่ะเขาจะมีความจริงจังกันเบอร์ไหนนะคะไปกันครับผม ไปร้านเกมที่เกาหลีกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะ LOL Park นะคะแล้วก็บันไดเลื่อนก็คือมีฮีโร่เต็มไปหมดเลยนะนี่ก็มี Sand King ใช่ไหมถ้า .A ก็คือ Sand King นะว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ทุกคน เห็นแสงแสงข้างบนนั้นไหม ว้าวเหมือนเป็นแสงสว่างแห่งการต้อนรับสู่ดินแดนเกมเมอร์ 안녕. English?
A little.
Okay. Oh, you have English. Oh, cool. นี่อันนี้เขาก็จะมีให้เขียนชื่อ account name โอ้เขาจะมีเครื่องให้ใส่ตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อจะซื้อชั่วโมงนะ 2 hour.
12.
There. My account name.
PLOY.
PLOY.
Oh, sorry.
Oh, it's okay.
Okay.
Pigkaploy. โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ โต๊ะคอมของเราแล้วนะเริ่มไงดีเนี่ย <laughs> มันเปิดคอมยังไง อ๋อนี่มันกดตรงนี้ทำความสะอาดเช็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 ดให้หมดเช็ดให้หมดเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ดีกว่าอุปกรณ์เกมว่าเขาเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรในการเล่นเกมนะฮะในร้านเกมนะก็จะเป็น Logitech นะคะเป็นคีย์บอร์ดของ Logitech แล้วก็เป็น เมาส์หูฟัง Logitech นะจอ LG นะคะทุกคนคิดว่าไอของ Logitech กับ LG น่าจะเป็นสปอนเซอร์ให้ร้านนี้นะคะและนี่ก็คืออะไร ไม่เข้าใจภาษาเกาหลีเต็มไปหมดเลย อ๋อ ยังไงดีล่ะ โอ้ได้แล้วประเด็นคือแค่ใส่รหัสลงไปนะนี่คือมั่วมากโอเคพอเราเข้ามา มันก็จะมีหน้าอาหารมาให้เลยเราจะมาดูกันว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เกาหลีเนี่ยเขาขายอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเขาขึ้นชื่อว่าขายอาหารเยอะมากจริงๆนะนี่เริ่มต้นด้วยน้ำนะสตรอเบอรี่ green apple mango มีกาแฟด้วยนะเผื่อใครเล่นเกมดึกก็โด๊ปไปเลยจ้ะโด๊ปไปไม่ต้องนอนนะก็เล่นเกมกันยาวๆนี่ก็คือส่วนของอาหารมีอะไรเต็มไปหมดเลยมีแต่มาม่านะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาม่าแล้วก็เป็นอูด้งกิมจิอูด้งไม่คิดว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้ค่อยสั่งละกันนะเดี๋ยวเรามาดูเกมกันว่าเกมที่แบบเขาเล่นกันเยอะๆเนี่ยมีเกมอะไรบ้างนะในร้านเกาหลีนะคะก็อย่างแรกเลยก็คือเป็น League of Legends นะคะเป็นหน้าจอ background ด้วยนะโด่งดังของเขามากๆ FIFA Online PUBG Overwatch Maple Story น่าจะเป็น Maple Story 2แล้วทุกคน มี BNB ทุกคนทุกคนจำเกมนี้ได้ไหมสมัยเด็กๆที่เราเล่นนะทุกคนที่มันเป็นแข่งรถกันอย่างเงี้ยมันคือเกม Kart Rider เกมเก่ามากอันนี้เรากดเข้ามาอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าหน้าเกมที่เขามีในร้านนะคะก็จะมีเพิ่มนะก็คือเกมฟรีสไตล์ทุกคนใครทันยุคนี้บ้างทันแบบไอเกมบาสเกตบอลน่ะมีฟรีสไตล์2นะแล้วก็มีนาฬกะนะคะทุกคนแล้วเราก็มาเจอDotA จนได้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง เล่นเกม DotA เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรากันดูนะฮะ ทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งจะบอกให้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้เรามาร้านเกมที่เกาหลีอ่ะคือตอนที่เราอยู่เกาหลีตอนนี้ใช่ปะมันเพิ่งประกาศ TI ออกมาว่า TI ปีเนี่ยมันจะจัดที่สิงคโปร์ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะประเทศที่มันจริงจังกับเกมมันก็คือเกาหลีเหมือนกันนะตอนนี้เราก็อยู่เกาหลีพอดีก็เลยมาร้านเกมนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของไอเดียเนี่ยก็คือมาจากที่เราเห็นข่าว TI ก็คือทัวร์นาเมนต์ของ DotA 2เนี่ยแหละที่มันจะเป็นแบบระดับโลกนะคะแล้วเขาก็จะมาจัดที่ Southeast Asia นะคะก็คือสิงคโปร์ก็รู้สึกว่าไม่แน่อาจจะพาทุกคนไปเยือน TI ที่สิงคโปร์กันนอกจากจะเดินป่าแล้วคุณ Pigkaploy นั้นก็มีกิจกรรม hobby ตรงกันข้ามเลยก็คือเล่นเกม ไม่ได้เข้ามาเป็นปีทุกคน โอ้ยจนยศหายหมดแล้ว เป็น unrank ละกันเป็นเทอร์โบแล้วกันไวๆ คือถ้าเล่นที่นี่มันจะกลายเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเหรอ นี่เซิร์ฟญี่ปุ่น ping น้อยสุดนะ แล้วก็จีนก็คือ unknown ไปเลย แล้วก็ Southeast Asia ก็อาจจะเยอะนิดหน่อย มา ฉันจะมาตบเกรียน ไม่รู้ว่าเราจะมาตบเขาหรือให้เขาตบเรา และอันนี้เราก็จะเล่นเป็น Witch Doctor นะคะ ก็คือเป็นสาย support นะ ซื้ออะไรก่อนลืมหมดแล้วเนี่ย
Down the Still managed to get himself away in the back lines. The Faceless Void though in the back. Vampire. He's now going to go for all chicken as well. BKB activated. And now he's going to run himself away. Universe says these backlines, ice, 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 1v3. You might be able to do this. This is their whole name.
ไม่ ฉันจะมาตบเกรียน
มันไม่ไหวเกิน เสียเวลาจัด
ฉันก็คือแพ้อยู่ดี เมื่อกี้จากที่เล่นไปนะ ตอนนี้ก็จะ3 ทุ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองสั่งไฮไลท์ของเรากันก็คือการสั่งอาหารในร้านเกมที่เกาหลีนะคะ สิ่งที่เราจะสั่งนั้นก็คือ ไม่มีอะไรมากเอา basic เลยแล้วกัน มาม่า เราจะลองสั่งเป็นsignature แล้วกันสตรอเบอรี่โยเกิร์ตหนึ่ง เอาอันนี้อีกหนึ่ง และแค่นี้เราก็รออาหารมาส่งนะคะ ทุกคนพอพูดถึงการเล่นเกมใช่ไหมเราจำได้ว่าแบบเมื่อก่อนอะสมัยแบบม.5 จริงๆ เราเล่นเกมตั้งแต่แบบ 9 ขวบทุกคนนั่นคือการเล่นเกมครั้งแรกของเราเราติดมากๆก็คือ Seal Online ปังย่า Audition Trail Runner ติดล่าสุดก็คือ DOTA นะคะเป็นเกมสุดท้ายที่เราติดหนักๆเลยนะจำได้ว่าตอนนั้นคือแบบเลิกเรียนเล่นเล่นยันดึกนะแต่พอโตมามหาลัยคือเล่นยันเช้า ตื่นมาเที่ยงเที่ยงเล่นต่อเล่นต่อยันเช้าอีกวันหนึ่งแล้วก็เล่นต่อเนี่ยวนไปเรื่อยๆทุกคนคือแบบติดหนักมากตอนนั้นอะคือเล่นดึกแค่ไหนหรือว่าแบบไม่ได้หลับได้นอนผิวมันก็ยังดีเพราะว่าแบบตอนนั้นมันน่าจะแบบยังเด็กมั้งก็คือแบบหน้าก็คือยังดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเกมก็ไม่ได้เล่น นอนก็ไม่ค่อยได้โต้รุ่งนะแต่สิวมันก็ยังขึ้นนะทุกคน get ปะอาจจะด้วยแบบวัยอายุอย่างนี้เหรอหน้าก็จะแบบไม่ได้ฟูฟ่องใสเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่าล่าสุดทุกคนพอพูดถึงเรื่องสิวแล้วว่าตอนนี้คือแบบดีขึ้นเยอะมากๆเห็นปะจริงๆมันก็จะมีรอยแดงนิดนึงแหละแต่มันแบบดีขึ้นเยอะมากๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราอะไปเจอตัวหนึ่งมาที่เราอยากจะเล่าให้ฟังมากๆ ซึ่งอันนั้นก็คือ นี่ก็คือ Rescue Anti Acne Ampoule แล้วก็ Rescue Anti Acne Booster นะคะ จาก Skinsista นะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วว่าแบรนด์ส่งมาให้ใช้ เพราะว่าเขา เห็นเราขายของครีมกันแดดเขาบ่อยมากเลยนะเขาก็เลยบอกว่าเอออันเนี้ยลองใช้ดูถ้าดีก็เอามาบอกต่อด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีนะคะทุกคนก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะฟังกันให้ดีนะคะทุกคนซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมันจะเป็นแอมพูใช่ไหมที่มันจะคล้ายๆ essence หรือไม่ก็เซรั่มแต่ว่ามันจะมีความเข้มข้นมากกว่านะคะอันนี้คือเราใช้ไปประมาณแบบครึ่งหนึ่งแล้วนะเขาก็จะมีเหมือนแบบบอกว่าแบบ day 1 day 2 day 3 day 4 ถึง day 7 นะคะเขาบอกว่าถ้าเราใช้7วันเนี่ยมันเหมือนแบบหยุดวงจรเรื่องสิวเลยนะคะไม่ใช่แค่แบบเหมือนแก้เรื่องสิวแบบผ่านๆนะคือเขาแบบลงลึกและจริงจังกับเรื่องสิวมากเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสิวไม่ค่อยเยอะแต่ว่าจะขึ้นที่เดิมๆใช่ไหมคะทุกคนสังเกตแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยพอเราทาแล้วมันจะแบบไม่ค่อยขึ้นที่เดิมนะคะอันนี้เขาก็จะมีแบบฝาอย่างนี้มาให้ใช่ไหมแล้วก็กึ้ง นี่ก็จะได้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นครีมนะคะแล้วเราก็หยดลงไปที่หน้าเลย คือหลอดนึงมันใช้ได้แบบเหมือนแบบ2วัน2รอบอะไรอย่างงี้นะคือมันให้ค่อนข้างเยอะก็เลยแบบใช้แค่ครึ่งเดียวเองอะมันก็เต็มหน้าแล้วทุกคนตามกันด้วย booster นะคะทุกคนอันนี้ก็คือ anti acne booster นะก็คือใช้ตัวนี้ตามนะคะบีบอันนี้ขึ้นมา ทาไป พอทาสองตัวนี้รวมกันใช่ไหมมันจะคล้ายๆเหมือนเป็น combo เลยทุกคนที่จะแบบกู้ผิวของเรานะคะเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันจะช่วยเหมือนแบบยับยั้งแบคทีเรียนะคะแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะแล้วก็ลดสิวอุดตันนะคะแล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยนะคือมันก็จะเหมือนแบบมีรอยแดงๆอยู่นิดหน่อยไอ้คำว่าหัวสิวที่มันเป่งๆอะที่ทุกคนจะเห็นในคลิปเราบ่อยๆอะมันได้ หายไปแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพ before ของผิวเราแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนอ่ะขึ้นตรงนี้แล้วกัน นี่แหละมาบอกต่อในวันที่อยากจะบูสต์ผิวนะคะก็เจ้าสองตัวนี้เลิศมากค่ะทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมาแต่งหน้ากันให้มันสวยที่สุด นั่นแหละทุกคนมันก็ทำให้แบบหน้าเราแบบดีขึ้นมากๆเลยนะคะในเรื่องของสิวนะทำให้แบบลดในเรื่องของแบบสิวที่มันหัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่ามันน่าจะแบบไม่กลับมาขึ้นที่เดิมๆอีกนะคะก็แบบอยากจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่าเรารู้สึกว่าหลายๆคนน่าจะมีปัญหาเรื่องสิวกันแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันช่วยได้จริงๆนะคะก็จะมาแชร์ให้ฟังละกัน มาลองชิมกันนะคะ
너무 세다. 한 방 한 방에 너무 세는데?
มันก็เป็นราเมงทั่วไป 감사합니다 อันนี้นะเราก็สั่งเป็นชีสทอดมานะคะแล้วก็น้ำสตรอเบอรี่แล้วก็ รามยอน3อย่างนี้ตกประมาณ 14,500 วอน 400 บาท อาหารในร้านเกมราคา 400 บาทอะแม่ไม่รู้เลยสั่งมาไม่รู้ราคาเลยเนี่ย เป็นมาม่าที่แพงมากรู้สึกจากอร่อยก็คือไม่อร่อยแล้วเราว่านะกำไรเขาน่าจะมาจากการขายอาหารในร้านเกมเว้ยเราจะมาลองชิมชีสทอดแล้วกัน อาหารอร่อยอยู่เด้อ สตรอเบอรี่ปั่นอร่อยนะ แต่ว่าก่อนกลับนะคะ เราก็จะมาดูสิ่งนี้กันก่อนว่ามันคืออะไรนะ น่าจะเป็นเหมือนแบบร้านขายโมเดลตุ๊กตาในเกมอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแกลเลอรี่ของเกม ว้าว Look at this นี่มันคือโซน League of Legends มันต้องจริงจังเบอร์ไหนก่อน ถึงมีแบบโซนอย่างนี้เลยทุกคน เป็นโซนแบบมีนักแข่งแบบแปะอยู่ตรงนี้ League of Legends Champion Korea เลยนะคะ คนเขาจริงจังเหมือนเล่นฟุตบอลเลยอะ Hanwha Life Esport เสื้อ Esport เนี่ย มีสปอนเซอร์นะจ๊ะ Nike สปอนเซอร์นะ Puma มี Adidas มี Red Bull เฮ้ย มันจริงจังได้เบอร์นี้อะมันดูเท่ได้มากแล้วมันดูเป็นอาชีพได้จริง ๆ แล้วมันก็ดูแบบทำเงินได้จริง ๆอะแค่ใครสักคนเห็นความสำคัญของสิ่งเนี้ยไม่ใช่แค่บอกว่าเกมไร้สาระ get ปะถ้าฉันเกิดที่ประเทศเกาหลีฉันคงเป็นเกมเมอร์ไปแล้ว แล้วก็จะไม่มีPigkaployท่องโลก เพราะว่าฉันกำลังนั่งจับเมาส์แล้วก็ตี DOTA อยู่ ส่วนอันนี้ก็คือ arena พี่ทุกคนมันจะมีแบบเป็นเหมือนแบบโต๊ะนั่งนะมันน่าจะเป็นหน้าจอแบบว่าถ่ายทอดสดให้ทุกคนในฮอลดูนะคะ นี่เราได้อนุญาตมาจากพี่เจ้าหน้าที่นะเขาพาเข้ามาดู โคตรเท่อะมันโคตรเท่อะจากแบบเด็กติดเกมอะถ้าแบบผู้ใหญ่มองอะแต่ที่นี่เขาแบบอย่างนี้ อิจฉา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  โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างนอกแล้วนะ ในตอนแรกที่รู้สึกว่ามันก็ร้านเกมทั่วไป แต่ว่าพอดูในบริบทองค์รวมของความจริงจังของที่นี่แล้วอะเรารู้สึกว่าที่นี่แม่งจริงจังมากเลยอะแม้กระทั่งแบบมี arena ของตัวเองนะคะ หรือว่าที่โชว์เสื้อที่โชว์โลโก้เป็นเหมือนศูนย์รวมของสำหรับคนที่รักเกมได้มาแบบว่าได้เหมือนมีspace มีพื้นที่community ของตัวเองนะคะ ให้มันดูจริงจังมากขึ้นเนาะซึ่งเรารู้สึกว่าอะไรที่มันไร้สาระสำหรับสายตาคนอื่นอะแต่ถ้าเราให้คุณค่ามันอะมันกลับมีความหมายแล้วมันสร้างความยิ่งใหญ่ได้ อย่างเช่นเกาหลีที่แม่งแบบจริงจังกับเรื่องเล่นเกมจนโด่งดังไปทั่วโลกว่าแบบเกาหลีดังเรื่อง e-sport ทุกคน get ปะมันไม่มีคำว่าไร้สาระเว้ยถ้าเราเห็นคุณค่าสิ่งนั้นมากพอแล้วมันสามารถสร้างเป็นอาชีพแล้วก็สร้างเงินได้จริงๆอะและเราก็เชื่อว่าถ้าเด็กไทยอะได้รับความสนับสนุนแล้วก็ได้รับการ support จากหลาย ๆ ภาคส่วนนะคะ มันจะต้องเก่งมากๆ แล้วก็ต้องเป็นพื้นที่ที่มันไม่ใช่แค่เด็กติดเกมแน่นอน มันจะไปได้ไกลกว่านี้ เชื่อเหอะ แต่ว่าถ้าใครที่ช่วงนี้ผิวไม่ค่อยสดใสไม่ผุดผ่องนะคะ ก็อย่าลืมไปลองซื้อ Skinsista มาใช้กันดูได้นะคะ ของเขาดีจริง ๆ อันนี้ใช้เองแล้วก็แนะนำจริง ๆนะคะ ถ้ามันไม่ดีจริงเราไม่กล้าพูดนะ คลิปนี้ก็ไปจริงๆแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ 안녕하세요.